ภวะมงคลอย่างยิ่งตั้งแต่ 19 เมษายน ปีนี้นะครับไปจนถึง 30 เมษายนปีหน้าคือปี 67 ทำให้ชาวตุลดวงเปิดที่สุดในรอบ 12 ปีก็ว่าได้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรตรงนี้เนี่ยผมเคยทำการเจาะลึกผ่าดวงเกี่ยวกับดาวพฤหัสย้ายไปแล้วไปดูย้อนหลังได้นะครับอีกทั้งเดือนนี้ครับตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายจากเรือนมรณะเข้าสู่พระจากพฤษภเข้าเมถุนตีโกณลัคนาได้ตำแหน่งราชาโชคอีกทั้งยังไม่เพียงเท่านั้นดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวตุลโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคตลอดทั้งเดือนทำมุมจัตุเกณฑ์ครับมุมเป็น4มุมฉากมุมตีโกนคือพระอาทิตย์มุมเล็งคือพระพฤหัสอาทิตย์ศุกร์พฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคและส่งรัศมีส่งรังสีพลังแห่งดวงดาวถึงลัคนาราศีตุลทั้ง3ดวงทำให้ตุลเนี่ยมีโอกาสเกิดโชคลาภ3ชั้นมีโอกาสที่ดวงเปิดมากๆ